พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮาพ้อแล้วพ้อแล้วพ่อตาเหมือน ค่ะพ่อเหมือนกับแม่บุญเจือนี่บ้านมาเด้อค่ะพี่น้อง สายฮาเด้อค่ะพี่น้องสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเห็นเพิ่นย่างออกจากร้านค้าโอ้ร้านค้า <laughs> ร้านค้าไวไวไวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ซะก่อนสัมภาษณ์ซะก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง โอ้พุ่นเพิ่นย่างไก่พุ่นน่ะค่ะกับข้าวกับน้ำเด้อค่ะหลายหลายพี่น้องจังพาออกมาเบิ่ง นี่ มาถึงบ้านพ่อ โอ้ตำไอ้พ่อเหมือนกับไอ้แม่บุญเจือเด้อค่ะ เด้อเพิ่นตากข้าวเต็มป๊าดมาหมานข้าวแท้ อีแม่เฮ็ดหยัง ฮะ โอ้เฮ็ดข้าวบ่ ฮะ กินข้าวพุ่นหลาเสือบข้าวแล้ว เอาไปพ่ออีหยังบุนี่ตับวอกตับหวานบ่เคยเห็น เออนี่ก็เป็นแม่บุญเจือเอายางน้ำก้นเฮ็ดอีหยังนี่
ก้อยอยู่จ้า
ก้อยอีหยัง
ก้อยเนื้อ
โอ้เฮ็ดก้อยเนื้อป๊าด
เอาไปกินจะพุ่นแล้วเนาะ
จิโทจิโทจิโท คือหมานแท้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> ได้กินลาบเนื้อก้อยเนื้อเพิ่นว่า
ไปกินอยู่พุ่น
ป๊าด เออมาให้เบิ่งแต่เช้าเนี่ยไหนเบิ่งดู
แซ่บว่าเรามาเอาข้าวคือบ่เอามาเอาซะ
เอาว่าสิมาเอาอยู่ก็ลืม
เอาน่าๆๆเด้อหั่นเด้อ
โอ้ยพี่น้องมื้อเนี่ยก้อยเนื้อของชาวบ้านจะแซ่บเนาะของอีแม่บุญเจือฝีมือเพิ่นเองเด้นี่
เจ้าเมื่อจังดอก
น่าได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
พวกนี้เมื่อก็บ่เมียนทานไหนเนาะ ก็พ่อเมียนหาเนี่ยพวกทานนี่นี่
เอาบ่ทานนี่หม่องใด
เอาทานเนี่ยก็นี่คือเต่าเนี่ย
บ่อยู่ใกล้เตานั่นบ่
เนาะ
ป๊าดที่โทรบ่เรื่องของเรื่องตอนนั้นมันบ่ตกได้พอตอนทุกข่อยพากันเมื่อมันหนาวเนาะ เออจุเจ้าก็พากันหนีเบิดข่อยก็นั่งค่ำแล้วบ่มีผู้ใดข่อยก็อาดลาดโลดแล้วบาดที่นี่ เออบาดที่นี่กันฝนมันตกแฮงแม่นบ่ล่ะก็ลืมคิดพ้อก็เจ้าก็บ่เอาเสียงไว้แน่
ไปกินอยู่พุ่นแล้วเนาะข้าวน่ะเนาะ
เอออันนี้อีพ่อ มื้อนี้เพิ่นพากันเฮ็ดก้อยเนื้อกินเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เนี่ยเพิ่นดังไฟเด้อค่ะพี่น้องเห็นอยู่บ่ค่ะสมัยซุมื้อนี้อันยังมีการดังไฟเด้อค่ะพี่น้องเนาะเนี่ย
ใจก็ดังไฟ
อันนี้ก็เป็นลูกชายเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดอ่ำตามอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยลูกชายอีแม่บุญเจือกับปั่นพ่อตาเหมือนนี่เป็นตาฮักตาแพงแท้ขาวจุนพูนอยู่ เพิ่นก็หัวแต่ตื่นนอนนะพี่น้องแซวเพิ่นหลายสิแซวเพิ่นหลายแล้วสิจะถือแจ็คพอต อ้าวพ่อบุญเจือจักสิไปไสมื้อนี้อีพ่อ
เจ้าแล้วว่าสิไปพุ่นแหน่
ไปพุ่นแล้วไป
บ่มีแนวไปหาบ่มื้อนี้
บ่ไปหา
ไปก็สิไปหาหน่อไม้หรือเขาอันนี้
ปลาอยู่ไส โอ้มื้อนี้สิย่างปลานั่นบ่ปลาเผาโอ้แม่บุญเจือเพิ่นหยันขายปลาเผาอ้าวก็นึกว่าไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้สิไปนำ เออ โอ้ยสุเทียนี่เข้ากล้องก็คือจังเล่นมุกดีแท้น้อมาเทื่อนี้คือจัง <laughs> <laughs> ฮะ ตาเหมือน มาแต่นี่เจ้าคือหลบกล้องข่อย <laughs> เจ้าเล่นมุกเลย <laughs> ข่อยเห็นเจ้าข่อยย้านบ่ทัน ข่อยแล่นมาสั่น ข่อยมาแต่ใส่บาตร เออ ข่อยเห็นเจ้าก็ดีใจปานถืกเลขละโลด เออ ได้ล่ะ ไปหาอยู่บ่หน่อไม้มื้อนี้
บ่ บ่ไป
มันคาเบิ่งข้าว ของฝนตกเลยสิได้ย้ายข้าว
โอ้ คาเบิ่งข้าวเนาะ ข้าวนาเพิ่นบ่ไกลเด้อค่ะเด้อ อยู่หลังบ้านนี่เด้อค่ะ นาตาเหมือนนี่ เออ เนี่ยข้าวเด้อพี่น้อง เพิ่นเนี่ยเกี่ยวข้าวพี่น้อง คาเบิ่งข้าวเลยบ่ได้ไปหาอีหยังเพิ่นว่า ข้าวก็ได้หลายหลายมื้อนี้พุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ คันเฮ็ดจั่งซี้มันก็ลักบ่ได้ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้ก็ลักบ่ได้ล่ะเนาะ ยายอยู่ คันใส่สอบไว้สิคืออยู่ เด้ อีแม่ลาวข้าวให้กินเด้อค่ะแม่เด้อ สอบหนึ่ง ใจดี ใจดีพุ้นน่ะ ว่าสิมาเอาอยู่ เอามาแล้ว สิเข้าไปจั่งใดบัดนี้นี่ ใส่เกิบแหม
ใส่เกิบย่างเข้าไปเลย
ย่างตีนเปล่านี่บ่ ป๊าด ห้ามใส่เกิบเข้าไป อีแม่ว่า นี่ เพิ่นนับถือข้าวเด้อค่ะเด้อ ข้าวนี่ก็มีแม่พระโพธิศพอยู่เด้อค่ะ เพิ่นบ่ให้ใส่เกิบเหยียบ ค่ะพี่น้องนี่ หัวฮี่ๆ เนี่ยเอาข้าว อ้าว อีแม่ระวังเนี่ยน่ะ อันใจกินแล้วบ่ให้กิน <laughs> เอาข้าวให้อันลูกหลานนั่นแม่นบุญเจือเอาข้าวให้หนูเด้อค่ะ เพิ่นลิตนชาติ เอาข้าวให้สอบหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สีเรียบร้อยแล้วพุ้นน่ะพี่น้อง ค่ะ นั่นล่ะเนาะ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะคะเนาะ อันเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็จั่งมาคืนเพิ่นค่ะ ก็ทำท่าลืมแหน่คันเพิ่นบ่ทวง <laughs> เว้าเล่นนะคะพี่น้อง เปลี่ยนกันเนี่ย เพิ่นเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ เอาก็ไปกินก่อน บาดนี้เฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็เอามาคืนเพิ่น นี่ล่ะ จักหน่อยนี่ล่ะ ค่ะ มาหาเก็บตก
ไผสิเอาไป
อันใด เอาข่อยพายไปก็ได้ นี่
ครบกับข้าวอยู่นี่
เออ พี่น้องเอ้ย สิได้พายกะยางไปนำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สินำก้นไป ก้อยงัวก็ไว้นี่บ่
เออ อยู่หั่นล่ะ
แหงบาดที่นี่
เจ้าสิพาไปนำเขาบ่
ฮะ
ไปนำเพิ่น โอ้ย
พาไปใส่
บ่ได้เอารถมาเอาเขาบ่จ้ะ
พ่อเหมือนจะได้ข้าวจักสอบ เจ้าข่อยสัมภาษณ์แหน่ ข่อยก็ ฮะ
ได้วาง 50-60 สอบนี่แหละ แต่ว่ามันหนักบ่ทันได้แล้ว
ก็ได้หก
ยังอยู่ในเล้าวางไรนี่ล่ะ
เกี่ยวเบิด
บ่ได้ 60 สอบ คือได้หลายแต่ 60 สอบพุ้นน่ะ
บ่หลายแล้ว กินปีหนึ่งเพิ่นเบิด 100 กว่า
<laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ 50-60 สอบ บ่ฮอดปี ที่เหลือไปหามาแต่ไส
อยากแล้ว หาซื้อ
หาซื้อบ่
เออ
โอ้ย หาซื้อ
ขายก้อยขายมันบ่ได้ซื้อต่อ
อ๋อ ขายอ้อยขายมันเนาะ
ขาย
เจ้าปลูกมันพร้อมบ่ ปลูกอ้อยพร้อมบ่
บ่ได้ปลูกอ้อย
อ๋อ
ก้อย ก้อย ฮู้จักบ่ก้อย มันเป็นหัวอยู่ในป่าน่ะ
โอ้ หากอย โอ้
เอากอยมาขาย
ย กอยละเงิดไหลไปหากอยนี่
เออ
กอยหัวใหญ่ๆนี่
นั่นแหละ
โอ้เอามาขูดมาแล้วมาแช่ไว้แม่นบ่
เขาก็มาผานซะก่อน
เออฝานแล้วก็เลยเฮ็ดจั่งใด
ผานแล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ได้จัก2-3คืนแล้วก็เอาลงไปแช่น้ำแช่น้ำก็เอาขึ้นมามักไว้จัก2-3คืนก็นึ่งใส่บักพร้าวน้ำตาล
ถามก่อนแหน่อันหมักนี่มันหมักใส่อีหยังอะแช่น้ำ
มักใส่โอ่ง
หมักใส่โอ่งแล้วใส่น้ำอีกอยู่บ่
ใส่เกลือพร้อม
น้ำนี่น้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุก
น้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำสะอาด
ฮะ น้ำสะอาดบ่อ๋อน้ำบ่ต้องต้มบ่
บ่ต้องต้ม
บ่มีคั้นแม่นบ่ที่ว่าคั้นๆนี่คือเฮ็ดบ่เป็นแม่นบ่
ขั้นตอนแรก
ก้อย โอ้ตอนแรกก็สิคั้นมือ
ตอนเริ่มเฮ็ดนี่ขั้นมือ
โอ้ยคั้นมือบ่ จ้าป๊าด
ต่อมา ก็ได้แช่แล้วก็ยาขั้น
อารมณ์ดีแล้วฮ้องกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวเด้อเพิ่นว่า <laughs> โอ้มันคันมือแรกๆบ่แม่นดอกคันข้อยเฮ็ดมันคันข้อยเลยบ่เฮ็ดข้อยเฮ็ดบ่เป็นแรกๆมันก็คันยุบยิบๆอยู่เนาะ
มัน
บัดได้แท้เฮ็ดสองเที่ยพู้นบ่เดี๋ยวนี้
สองเทือเนี่ยเทือแรกก็ผานเปลือกผานเปลือกแล้วก็ผานเป็นผานแล้วก็
บ่ บ่
แช่ใส่เกลือคันภาษาไทยเขาว่ามักบอก
หมัก หมักบ่
เอาว่าแช่
เอาก็แช่เจ้าก็ย่างหลบหนีแต่กล้องก่อนแต่เด้อ
ใส่เกลือบัดนี้ก็
<laughs>
ไปแช่ใส่น้ำโยกไป
โอ๊ยเพิ่นกล้องผู้อื่นน่ะนั่งเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวตานี่บ่ได้ติปแม่นบ่นี่ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย
ไปแช่ใส่เกลือ
อีพ่อเจ้าอย่าบ่ยุติธรรมนำข่อยเลยกับข่อยนี่เจ้าต้องร่วมมือ
แช่ใส่เกลือแล้วก็
เออ ของผู้อื่นว่าซั่น
บัดนี้เขาก็ เอาลงไปแช่น้ำแช่น้ำแช่ใส่เกลือ3คืน แล้วลงไปแช่น้ำ
เออมันต้องฝานให้มันบางเลยแม่นบ่ก้อยนี่
ปานให้มันบางๆบัดนี้เขาก็เอาไปแช่ใส่น้ำแช่ใส่น้ำในราวมื้อหนึ่ง ตัวแรกก็เอาขึ้นเขาก็เอามาปาไว้ จัก2-3คืนก็นึ่งกินได้ธรรมดา
อีพ่อคำว่าปาไว้นี่
ค
เอาไปตากบ่
ือ บ่ได้ปากแล้วปาไว้ในเฮือนนี่แหละ
โอ้เอามาค้างไว้ อัน อ๋อแค่
ปาไว้ให้มันอยู่บ่อนไว้มันถือขี้เหงื่อใบตองแล้วเก็บไว้ให้มัน
บ่
บ่อนมันสะอาดสะอาดแน่
เอา อ๋อเว้าอยู่นี่แช่ก่อนมื้อสองมื้อแล้วก็ซาวขึ้นมา
แช่ 3มื้อ
โอ้แช่สามมื้อแล้วก็ซาวขึ้นมาปาไว้
บ่แล้วมานี่ก็เซ้าใส่ถุง ซาวใส่ถุงแยงแล้วก็เอาไปแช่น้ำแช่น้ำอีกเทื่อนึงคือว่าล้างนะ
อา
ล้างพวกเกลือพวกหยังพวกน้ำคั่นน้ำนั่นมันออก
อา
วันนี้เขาก็เอาขึ้นมาเอาใส่แยงนะก็ปาไว้คือเก่า
อา
เอาขึ้นมาปาใส่กะละมังใส่หยังไว้ มานี่กาได้จัก2-3คืนไปบ่ายมึงมันอันนั้นเลยก็ ปั้นเลยก็นึ่งได้
อานึ่งได้
หรือเฮาสิเฮ็ดเป็นปั้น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 แล้วก็ตากแดดบาดเทื่ออย่างหนึ่งก็เอามาแช่น้ำก็นึ่งได้อีก
บ่
เฮ็ดทั้งแห้งได้เฮ็ดทั้งบ่แห้งได้
เอาคันปั้นนี่ข้างในมันคือสิแห้งซั้นคันว่าปั้นตากแดด
ปั้นตากแดดบัดเฮาก็ย้ายออก
โอ้เราก็ย้ายออก
ย้ายออกมันแห้งแล้วเฮาก็เอามาใส่อันนั้นไว้อยากซ้ำได้ก็ เอาไปแช่น้ำแล้วก็นึ่ง
อ๋อใส่ดังกะลึงเว้าอีนี่ใส่หลายมืออยู่ตัวเนาะเห็นก้อยเนาะอีพ่อเนาะ
ใส่ได้เป็นปีพุ่นแล้วคันเฮ็ดให้มันแห้งได้
โอ
เป็นปี2 ปีพุ่น้แล้ว
ปีสองปีเลย
คันมันแห้งได้
ป้าวิธีการเฮ็ดก้อยเนาะค่ะเนาะ
วิธีการเฮ็ดก่อน
ของพ่อเหมือนเนาะไม่มีคันแม่นบ่นี่รับประกัน
บ่มีขั้นครับ
อ๋อรับประกันบ่มีคัน ค่ะคันแต่ตอนแรกแม่นบ่
ขั้นแต่ตอนผานกับตอนสีแช่น้ำ
ก็ใส่ถุงมือนั่นตั่วได้ใส่อยู่บ่ถุงมือ
ครับ
ติบเขาคันเอามาเอาไปในเด้อ
บ่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าแต่ก่อนมันบ่มี
เออฮะ
ติบเขา
ถุงมือ
อ๋อเอาติ๊บข้าวอยู่เรือนเดี๋ยวสิเอาติ๊บข้าวแบกติ๊บข้าวอีแม่ไปกินพร้อมอี อันพี่น้องเอ้ย
เอาไปเด้อบ่มีแนวใส่
เออ เดี๋ยวสิแบกเมือคืนให้เพิ่นอยู่ ค่ะเพิ่นเตรียมตัวกันแล้ว
เนาะ เท่านั้นบ่
อ้าวแล้วแล้วบ่ซั่นหนึ่งก้อย
จบแล้วเรื่องกอย
จบแล้วเรื่องก้อย
จบแล้ว
ก็สัมภาษณ์ไปทีละหน่อยแล้วเนาะ เออก็ในโตเจ้านี่มันมีหลายของดีนี่แต่ของอันนั้นของข่อยเจ้าอยากลบกล้องนี่กล้องผู้อื่นเจ้าละหันใส่หันใส่ <laughs>
แล้วมันพี่น้องก็เห็นเขาสิได้แน่
ฮะ
อ้าวได้อันปัจจุบันเนี้ย
<laughs>
ทำพี่น้องหลายเนาะ
เออพี่น้องหลายเนาะ
เมื่อวานนี่ก็ไปงานเขาแต่บ้านช่องหอง
ค่ะเมื่อวานไปงานเนาะ
อำเภอหวานเนี่ยอำเภอหวานใหญ่อำเภอเมืองไหม
จ้าก็มาสัมภาษณ์พ่อเหมือนเพิ่นเนาะ
อำเภอเมืองวาน
แสดงว่ามื้อนี้สิไปร้านแล้วแม่นบ่นี่กับอีแม่นี่
ไปส่งซื้อแต่ยากลับมาเมืองยันใครกินเขา
บ่ว่าเฝ้าไก่กินข้าวป๊าดก็สินั่งอยู่แต่แคหม้องนี้เนาะหมดมื้อหมดเว็นเนาะเจ้าเนาะเฝ้าข้าวอยู่นี่ล่ะเนาะ เออ เอาแล้วมื้ออื่นบ่ขึ้นบ้านใหม่นำเขาบ่บ้านใหม่ลุงพลนั่น
จังว่า
เออก็ไปซอยได้ไหมล่ะ
พังมึงคันมันบ่อันนั้นก็ได้ไปคันบ่อันนั้นก็บ่ได้ไปมันเว้าคนบ่ได้
เออ เออเว้าก่อนบ่ได้เนาะ
นี่มันคือการตัวกัน
ค้านตั๋วกันมีฮอดค้านตั๋วบ่เดี๋ยวนี้ตั๋วค้านอยู่ซั่นบ่ตั๋วก็ได้
ก็ค้านนั่นแหล้วมันบ่มีประโยชน์
<laughs> ตั๋วมันบ่มีประโยชน์เพิ่นว่า
เด้อมึงอันนี้ก็
อ้าว ค่ะพี่น้องเนาะ
ไปเขาแจ้ๆอยู่คนมาหลายได้
จ้าแซ่บอยู่บ่อ้าย
เข้าอยู่แล้ว
เออเพิ่นฮ้องกินข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง เออบาดออกมาเพิ่นหน้าบูดมูยู่อยู่แซวเพิ่นดูหลายข้อยก็สิย้านๆบัดนี้เพิ่นอารมณ์ดีแล้ว <laughs> เจ้าฟ้าวไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ บ่ชื่อว่าจั่งใดก็อ้าย อ้ายหยังอ้ายหยังนี่
ชื่อปุ้ย
อู้ยพี่น้องเอ้ยข้อยว่าเป็นตาฮักเนาะชื่อปุ้ยปุ้ยก็เป็นตาฮัก <laughs> สมชื่อกับพี่น้องเพิ่นก็ขาวขาวเนาะค่ะผู้ไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางนี้เขาเจ้าผิวขาวเนาะเออผิวพรรณเขาเจ้าบ่ต้องกินยาเด้อค่ะพี่น้องแม่นแม่หญิงนี่ยาขาวบ่ต้องกินค่ะพี่น้อง เพิ่นกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเนาะแซ่บอยู่บ่อ้าย
แซ่บอยู่
ค่ะเพิ่นสิฟ้าวกินข้าวไปเฮ็ดงานเนาะไปเฮ็ดงานอยู่อบต.แม่นอยู่บ่ อบต.เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่ทันละมีแฟนเด้อค่ะพี่น้องนี่สืบทราบมาแล้วนี่เมียบ่ทันละมีเด้อค่ะพี่น้อง คนโสดเด้อโสดมาได้จั่งใดเนาะผู้บักงามหนึ่งค่ะพี่น้องเฮ็ดงานก็ดีผู้ใดสนใจ <laughs> ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหาบ่าวปุ้ยได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอีแม่เลาเฮ็ดอีหยัง มาเบิ่งดูข่อยก็บ่พ้อเพิ่นอันของแปลกๆนี่เป็นวิธีการอุ่นแบบทันสมัยเด้อค่ะพี่น้อง
คนแทนสมัยจ้า
โอ้ เอาข้าวขึ้นนึ่งข้าวแล้วๆเด้อค่ะเพิ่นนึ่งเตาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ
อุ่นเรือท่านสมัย
อันนี้เป็นฟืนนะคะพี่น้อง นี่เป็นอันค่ะของอัน
ปืนดัง
อีแม่เหมือนอีแม่บุญเจือเด้อค่ะเด้อ เนี่ยเพิ่นอุ่นเทเทพี่น้องเพิ่นอุ่นกับข้าวเพิ่นเอาถุงลงใส่หม้อนึ่งพี่น้องเอ้ยเลียนแบบก็ได้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย <laughs> นึ่งข้าวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เออนึ่งข้าวแล้วแล้วนี่บ่ต้องยากบ่ต้องไปเทใส่หม้อเอาถุงโยนลงหม้อนึ่งโลดค่ะพี่น้อง เออ ป๊าดมันหนาวเป็นตานั่งผิงไฟเนาะหม้องนั่งผิงไฟเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นางตอมออกมาแล้วบ่
ยังเหรอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบางเนี่ยมัน พุ่นน่ะ ถุงมันติงดึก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 อยู่พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ได้ไปนี่ อุ่นโดนอยู่บ่ ฮะ
เข้มแล้วจะเสร็จแล้ว
แค้นแล้วแค้นแล้วเพิ่นว่าแค้นแล้วพี่น้องฟังให้รู้เรื่องนะแค้นแปลว่าจะเสร็จแล้วเพิ่นว่าแค้น
เข้มจะแล้วเข้มจะเสร็จ
แคม แคมจะเสร็จแคมแปลว่าจะเสร็จ
จะเสร็จแล้วนี่
จะเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวนี้แม่เราบ่ธรรมดาเด้อค่ะตั้งแต่ไปขายของบ้านลุงพลนี่เพิ่นเว้าไทยเก่งเก่ง <laughs> ผู้ไทยนี่บ่ค่อยได้เว้าแรกๆเว้าแต่ผู้ไทยค่ะหนูก็ฟังอัน
ก็ว่า เราจะผู้ไทยเด้อโบราณ
บ่ค่อยทันปานใด บัดนี้ทันสมัยแล้วค่ะบ้านลุงพลเพิ่นในเมืองแล้วนั่นจบอะค่ะอุ่นเรียบร้อยจบค่ะพี่น้องเอาจบเฮาก็จบค่ะพี่น้องเนาะซั่นแค่นี้เนาะค่ะเนาะว่าสิพาไปเบิ่งกับข้าว
จบ
เอาไปเบิ่งกับข้าวจักหน่อยก็ได้พี่น้องเนาะได้ไปว่าเพิ่นขายอิหยังแหน่เป็นตากินบ่ค่ะพี่น้อง ได้เบิ่งดู พอมันเจือเพิ่นอันโอน พอเหมือนเพิ่นก็สิยากนะคะ เนี่ยกับข้าวกับน้ำเพิ่นมัดเฝ้าอยู่หมดมื้ออยู่เนี่ยบ่ได้ไป หาเว้าความฮาให้พี่น้องเขาฟังล่ะตันทางอัน บ้านลุงพลพุ่นเนาะเพิ่นยากข้าวยากน้ำเพิ่น ตาเหมือนเนาะค่ะ นี่เป็นกับข้าวเด้อค่ะพี่น้องข้างบ้านเนาะ ข้างบ้านพ่อเหมือนเพิ่น แตงโมมีทุกชนิดเด้อค่ะ เครื่องปอกเครื่องปรุง ร้านนี้รู้สึกว่ากับข้าวก็สิหลายกว่าหมู่เด้อค่ะกับข้าวเต็มเลยค่ะอาญะอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ค่ะผู้ใดมาอยากเฮ็ดกับข้าวกินเด้อค่ะมี ของเฮ็ดเองก็มีพร้อมแล้วค่ะเป็น ของสดเด้อค่ะเด้อก็มีอันนี้เป็นหมูบ่นี่ โอ้แม่นอีหลีพี่น้องเป็นหมูเป็นผักเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวปอกข้าวปุ้น มีกระทอกะทิมีเบิดเด้อค่ะพี่น้องป๊าดข่อยเห็นเจ้าปิ้งเนี่ยแต่เช้าๆไปปิ้งได้แล้วอยู่ <laughs> อันเมียนี่ให้หน้าที่ปิ้งอย่างเดียวเลยเนาะ ป๊าดสิโธ่ เออแต่เป็นเพิ่นก็สิฮักเจ้าหลายอยู่ข้อยเบิ่งแล้ว <laughs> นั่นบ่ฮักก็บ่ได้ปิ้งให้เด้อพี่น้องก็เบิ่งแต่แต่เช้าพุ่นแหมขายดีคักปิ้งบ่แล้วจักเที่ย เออพอเพิ่นเจือสตาร์ทรถแล้วไปส่งเมียล่ะพี่น้องเอ้ยปานดาราเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมาก็มานำหาแต่เพิ่นเพิ่นคุยสนุกเฮฮา <laughs> เบิ่งในแต่ขนาดข่อยก็ได้ซ้อมเอา เออซ้อมหาแต่อันตาเหมือนข่อยสิรอเลาไปเก็บเห็ดอยู่พี่น้องข่อยจะเลาปล่อยหมกหมกเลาหลายหลาย พี่พ่อเหมือนไปแล้วพุ่น สตาร์ทรถแล้วพุ่น ค่ะ อ๋อนะเบิ่งกับข้าวต่อเบิ่งกับข้าวต่อค่ะ บักพริกก็งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ เอาเหมือนเขาว่ามักกันแน่น่ะย่างมาเฟียกันโลด โอ้ยเงิดไหลได้ล่ะ อันนี้ก็เป็นหมูยอเด้อค่ะพี่น้องกับข้าวโอ้ยส้มผักนี่ผู้ใดอยากค่ะพี่น้องส้มผักก็มีเนาะอันละจักบาทอะค่ะนี่จ้า
ของนะไปหมดแล้ว
เอาไปก่อนเลย จ้าจ้าเอาไปเลยค่ะ ไปเลยแม่
ไปแล้ว
ไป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 แม่ไปเลย
เขาตะเหมาะ
ซ่อนไปแล้วไปส่งอีแม่ขายของอยู่บ้านลุงพลเลยนะคะพี่น้อง ไปแล้วเพิ่นว่าเออเพิ่นก็สิกลับมาเฝ้าเขาต่อนะคะพี่น้องปล่อยหมูปล่อยอันน้ำไก่น้ำกาเพิ่นไปนี่แหละนี่เฮามาเบิ่งส้มผักอันละจักบาทก็ส้มผักไหม
5 บาท
โอ้ยพี่น้อง5 บาทพอกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะมึงแน่อุ้ย
ของถือ
เออ ของถือกคักถือกแน่เออ
เริ่มต้นที่5 บาทขึ้นไป
แม่นเริ่มต้นตั้งแต่5 บาทขึ้นไปกับข้าวเพิ่นหลายแล้วค่ะพี่น้องนี่สำเร็จรูปแล้วค่ะพี่น้องเนาะ
โอ้บังรถเกี่ยวอยู่มัน
เนี่ยขนมก็มีเพิ่นขายปิ้งปลาปิ้งไก่ปิ้งปลาพี่น้องยามแต่เช้ามื้อนี้พุ่นน่ะโอ้ปิ้งไก่
ถ้าฝนมีตกเขาก็มาคนเดียว
ปิ้งปลาดุกเพิ่นก็ปิ้งใหม่ๆเด้อค่ะพี่น้องเออไข่
ยัง
นี่
หือหนึ่ง
อ้อยแหน่จาก20 บาทนี่เดี๋ยวสิ
อันเฮ้ยกันว่าในนี้เหินปะปึ้นจุดนึง
ขอโทษนะจ๊ะนี่ปลาทูเลยค่ะพี่น้องปลาทูก็มีค่ะ ของขายเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมาบ้านลุงพลนี่เด้อค่ะบ้านมาซื้อกับเขาวก็แวะมาทางนี่นะคะบ้านในพ่อเหมือนตาบุญเจือเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเด้อเบิ่งค่ะโอ้ยหาหนึ่งวันผู้ใดโอ้ยเออ
เรากันเด้อมาเด้อมานั่งหลัง
โอ้ยพ่อคนหูจักพี่น้องเอ้ยพ่อนางตอมว่านี่ลบแล้ว
แต่เขาบอกไปตายเด้อเราบอกไปแล้ว
เออ อันนี้ผักอันนี้ผักของห้องผักอีหยังอีพ่อนี่
ผักอีแงะผักอีแงะ
ผักสะแงะโอ้ยมัดบักแงกับพี่น้องไปแต่อยากแกงเนาะใหม่เนาะเสื่อมเข่าไปแล้ว อีแม่เล่าไปแล้วนะน้องตอมค่ะขายตำบักฮุงค่ะร้านนี้น้ำกันนี่แหละตื่นกันกับพี่ <laughs> เตือนกัน เออ มาซื้อกับเขาวกับพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ก็ถ่ายได้คลิปหนึงพี่น้องบ่ฮู้ว่าติดเด็กกันบ่นั่นบ่รู้ว่าติดเด็กน้อยมันผิดแม้ว่าเสียดายว่าสันได้ลบทิ่มโอ้ย อันนี้มาเบิ่งอีพ่อเพิ่นปิ้งเนาะตั้งหน้าตั้งตาปิ้งไก่ปิ้งอีหยังให้เมียยามมื้อเช้าทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ขายจังไดนี่5 บาท10 บาทก็ขายบ่
5 บาท 10 บาทเริ่มต้นที่5 บาท
โอ้อยู่ข้างหน้าพุ่นเนาะโอ้ยถุงบักใหญ่นี่ค่ะเอาค่ะพี่น้องคนก็มาหุ่มซื้อของหลายเนาะเอาอันก็ขอจบแค่นี้ฝากช่องนี้ด้วยค่ะพี่น้อง เจเปิ้ลสายฮานะคะ สวัสดีค่ะ